ครับผม
ไปแล้ว
มาค่ะ <laughs> ไปค่ะ <chuckles> ครับผม
อ่ะให้ขึ้นให้ขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะมีเอ่อ outing ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะจับมือกับน้องจุงนะครับผมอ่าน้องจุงฉายาคืออะไรนะตากล้องใช่ไหมตากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ X กับซี
รายงาน
ซี ที วี ชั้น สามสิบอ่าเราจะ
อืม
X กันนะครับเพื่อเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผมเพราะว่าไอ้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Outing นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่แบบ จัดมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เทรนตลอดเลยก็คือขึ้นเทรนตลอด แล้วก็แต่ว่าปีนี้ก็คือเออสองวันหนึ่งคืน เพราะฉะนั้นก็ความสนุกก็จะกระชับหน่อยอ่าก็จะเป็นแบบว่า ผมว่าน่าจะมีเด็กหลายคนและพี่ๆหลายคนที่แบบว่าสนุกเกินแล้วก็ไม่ได้นอนแน่นอน อย่างแต่อย่างแต่ว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขาไปครั้งแรกใช่ไหมครับเพราะว่าเออเป็นปีแรกที่ไปแล้วเขาจัดสามวันสองคืนพอดี
เออเออ อืม
ผมนี่ก็แบบเออปีที่แล้วก็ยังแบบ เออก็ยังแบบยังไปนอนอยู่อะไรเงี้ยเออใช่แต่ปีนี้คงแบบคงนอนน้อยครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผม
แต่ตากล้องเออเออ
จะจะมีตำนานไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะสร้างตำนานไหม
จะสร้างตำนานอะไรไหม
โอ้ตำนานมีแน่นอนครับผม
เออ
แต่เราไม่ fix นะครับว่าจะเป็นตำนานอะไรบ้างแต่เดี๋ยวปล่อยให้ตำนานมัน
อ๋อเหรอ
run ของมันไปเองฮะเดี๋ยวมันมีฮะมันมีแน่นอน
เออ มีเตรียมชุดอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังสำหรับเรากะไปเอารางวัลไหม
โอ้
รางวัล
เออ
ผมผมเน้นเข้าร่วมละกันเลยครับใช่เน้นเข้าร่วมเน้นจอยๆแต่ว่าคือผมมันไม่ได้แบบว่าเขาจะมีคือมันไม่ได้เป็นกฎอะไรหรอกแต่ว่าเขาจะรู้กันว่าถ้าเป็น
อ๋อเนี่ยเขาร่วม
outing อย่างเงี้ยใครที่แบบว่าเขาจะไปประกวดแข่งกันอย่างเงี้ยเขาจะแบบเก็บชุดเป็นความลับแต่ถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยใครมาถามผมผมก็ตอบได้เพราะว่าผมมันไม่ได้ซีเรียสมากอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ เราเดินถอดเสื้อเข้างานก็ชนะแล้ว
โอ้โหถอดเสื้อเลยเหรอครับผม ถอดถอดในคอนก็พออะไรอย่างเงี้ยถอดในคอนก็พอครับผมใช่
เออพอแล้ว เออ
หลังๆหลังๆนี่นี่น่าจะเป็นแบบ
อืม
ได้ใส่เสื้อยืดนะครับเนี่ย
เอาเอาใส่เสื้อยืดนะ
ปกติได้ใส่แต่เสื้อกล้ามแล้วกับฉีกเสื้อแล้วครับผมเออ
<laughs>
<chuckles> แซวๆครับแซวๆใช่ครับ
แต่หลังจากจบคอนอะหลายคนคือซูมงเขาเลยนะคือแบบหุ่นนี่คือเลิศที่สุดเจมีไนน์โฟร์ทนี่คือแบบยกเป็นไอดอล
ร่างทอง
อ๋อเห็นแล้วครับว่า
เออร่างทองสุด
ขอบคุณน้องๆมากๆก็คือเหมือนเรานั่นแหละครับอย่างที่บอกไว้คือเราอะรู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราเต้น Five Boy ใช่ไหมครับ
ๆอ่า
อ่าแล้วมันอ่ามันมีการโชว์เนื้อหนังมังสาหน่อยอะปีนี้เราก็รู้แล้วว่า แอล โอ แอล เข้ามาเนี่ยคือแต่คือยังไม่รู้นะครับว่าจะว่าต้องโชว์เพลงอะไรแต่เหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วว่า
เออ
โดนแน่ๆเลย งั้นฟิตรอไว้เลยแล้วกัน
เออ
สองเดือนอะไรเงี้ยครับใช่เดือนสองเดือนฟิตรอไว้เลยใช่
อืม
ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละ Hit Me Up ออกมานี่รู้อยู่แล้ว ว่าเออ หรือฉันต้องเต้นเพลงนี้ใช่ไหม
อืม
ก็คือคิดเองนะฮะคิดเองเออเองอ๋อจริงด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องเป็นคนฉีกเสื้อ
อะไรนะครับ
เราเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องฉีกเสื้อ
คือจริงๆในสคริปต์มันไม่มีหรอกครับแต่ว่า
เออ
feel มันมา
อ๋อเออ
เลยฉีกเลยครับเราดู feel เลยตอนนั้น
เออ
ใช่
ซ้อมมา ก่อนนะเราเสียเสื้อไปกี่ตัวก่อนไปขึ้น
เออ
อะไรนะครับ
เวที
ถ้าฉีกมันต้องเท่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่ๆสไตลิสต์เขาก็แบบฟอสแล้วแต่ feel เลยนะเดี๋ยวพี่มีเสื้อเยอะ
อ่า อืม
โอ้โหเหมือนเหมือนเขารู้ใจเรานะครับเราก็เออตอนตอน run เราก็ฉีกไปตัวหนึ่งนะเออไม่งั้นเดี๋ยวฉีกแล้วแบบแรงประมาณนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับก็
ปีนี้รับงานฉีกเสื้อทุกอีเวนต์ไปเลยนะ
เอ้ยตายแล้ว
เงินมางานเดินนะครับเงินเกินงานเนี้ยบครับผมใช่ครับผม
ถ้าเงินถึงก็โอเคเลย
เงินถึงได้เลยครับผม เงินเงินถึงมาเลยฮะ ฉีกเลยครับผม
อ่ะถ้างั้นเราพูดถึงซีรีส์เราหน่อยอ่ะ
ครับผมสายรหัสเทวดาครับผมก็ อีกก็ใกล้เปิดกล้องเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้บทก็น่าจะอีกนิดนึงก็ใกล้จะแอปพูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมก็ยังไงก็ใกล้ละใกล้เปิดกล้องแล้วก็ฝากทุกคนนะครับเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ซีรีส์ Only Friends ผมจบก็ตั้งแต่ตุลาใช่ไหมครับก็แฟนๆทุกคนก็รอรอเมื่อไหร่จะมีซีรีส์นะครับตั้งแต่ก่อนที่แบบงานแถลง line up จะออกก็รออีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมใช่รับรองว่าแฟนๆทุกคนหายคิดถึงฟอสบุ๊คแน่นอนครับผมใช่
ครั้งนี้จะมาในไว้แบบไหนฟอน
ไอ้นะครับ
จะมาในไว้แบบไหนของฟอน
ถ้าใครที่ดูช่องในแบบ trailer ไปก็ประมาณนั้นผมก็ต้องเป็นเป็นแบบคนที่แบบดุๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเออส่วนบุ๊กก็จะเป็นแบบว่านิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่แฟนๆจะได้อินตามกับฉาก
แน่นอนครับผมค่อนข้างเป็นเรื่องที่ย่อยใช้คำว่าย่อยง่ายแล้วกันครับใช่ไม่เหมือน Only Friends นะครับที่แบบว่าผมอาจจะโดนสาปหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่บักท็อปนะบักท็อปบักลูกคนดี
เอาเราโดนคือแบบทีมแม่หาย
แต่เรื่องนี้ย่อยง่ายครับย่อยง่ายย่อยง่ายเลยครับรับรองว่าน่ารักครับ
ย่อยง่าย
feel good ตลกตลกใช่ครับผมแต่ว่าพอเรื่องของผมจบก็จะเป็นเรื่องของ part คนอื่นต่ออย่างเงี้ยครับใช่ ก็จะต่อกันเลยครับผมใช่รับรองว่าผมก็จะมีไปแจมไปแจมด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นสามเล่มอะเนาะมันก็ต่อกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่
แต่อีกเรื่องหนึ่ง Scarlet Heart
อ่า Scarlet Heart Thailand เรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ค่อนข้างยังยังไกลมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนแบบพัฒนาบทอยู่เพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นแบบฟอร์มฟอร์มยักษ์ใหญ่มากๆก็ทุกคนก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับผมซึ่งก็เลยแบบทุกคนก็เลยแบบไม่อยากเร่งก็เลยแบบให้เวลาทีมงานเบื้องหลังทุกคนมากๆครับใช่
ต้องรักษาหุ่นเพื่อรอเรื่องโน้นเลยไหม maintain หุ่นไปเรื่อยๆไหมไม่
อะไรนะครับ อ๋อไม่ครับไม่ไม่
แค่ pilot มา
หรอ
ไม่จำเป็นฮะ
เราก็ถอดเสื้อแล้วนะแค่
อะไรนะครับ
เออ
แบบรูปที่ออกมาตอนแรกเราก็อ่ามีโชว์แล้ว
อันนั้นอีกนานครับอีกนานผมขอ enjoy ไปก่อนละกัน
ตอนนี้คือช่วงเวลา enjoy
ช่วงนี้ช่วงเวลา enjoy ของผมครับใช่
เออ
อย่างอย่างลงคอนมาเนี่ยวันนั้นน่ะเลิกทำทุกอย่างเสร็จ benefit น่าจะประมาณตีหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ผมเนี่ยขับรถกลับบ้านผมขับเข้า เอ้ยผมขับเข้า เค เอฟ ซี Drive Thru เลยนะ
อ่า
ผมซัดเลยวิงแซบ
เราโหยนะเราเราอดมานะ
สิบสองชิ้น
ก็แค่ลงมาคุณก็กินโดนัทไปแล้วอ่ะ
เออคุณก็เริ่มโดนัทไปแล้วเนี่ย
ซัดเลยฮะสิบสองชิ้น
เออ
นี่ถือว่าเบานะครับตอนผมถ่ายมินซิทแพคนี่ผมกินวิงแซบวันเดียวนะครับยี่สิบสี่ชิ้น Krispy Kreme ผมกินสองถ่าน
เออ
อีกวันท้องเสียเลย
เออ
กระเพาะรับไม่ทัน
ก็เพราะว่าเรา
แต่อะไรเราก็เลยเบาลงมาครึ่งหนึ่งโอเคไหวไหว
แต่หลังจากนี้คือเดินสายบุฟเฟ่ต์เท่านั้นเพราะว่าเติมเต็ม
โอ้มาเลยครับผม ให้เรื่องกระเพาะมันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมหุ่นให้มันเป็นเรื่องของอนาคตคือเราคือเรารู้แล้วว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้กินของอร่อยได้เยอะขึ้นการกินที่ดีคือการกินที่หมดจานนะครับทุกคน
อ่า
แต่อย่าเป็นคนที่หมดใจก็พอเออ
แต่ อ่าแต่แฟนๆก็เดาคุณจะองค์ชายเท่าไหร่ spoil หน่อยได้ไหม
นั่นสิครับผม
เออ
องค์ชายที่เท่าไหร่ไม่รู้จริงๆครับ
อย่าเลิกลากเลิกลาก
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ เฮ้ยอย่าถามเยอะ
แต่เราเป็นคนดีแน่ๆ
<laughs> ผมไม่รู้ครับ อะไรนะครับ
ดูจากตัวอย่างแล้วเราเป็นคนดีแน่นอน
คนดีแน่นอนครับผม แต่ผมงงอย่างเดียว มันไม่หนาวบ้างเหรอ <laughs> อากาศเมืองไทยมันร้อนนะครับใช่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 ครับ
โอเคขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวน้องจะต้องไปแล้ว
ครับผม
อ่ะงั้นฝากเลยก็ได้ลูก ฝากผลงานครับ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับปีนี้ก็มีสายรหัสเทวดานะครับผมแล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายด้วยนะครับผมใครที่คิดถึงฟอสบุ๊คก็ขอบคุณมากๆครับยังไงปีนี้เราได้เจอกันแน่นอนแล้วก็มีเดี๋ยว Scarlet Heart เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับผมแต่ว่าใครที่คิดถึงพวกผมช่วงนี้ก็ฝากดูรายการด้วยนะครับก็มีทั้ง School Ranger นะครับผมแล้วก็หลายๆรายการเลยนะครับก็ฝากด้วยครับผม
อ่าสุดท้ายขอ insert ค่ะพี่พี่ insert ครับผม
ฟอนกับพี่หน่อยค่ะ อ่ะกล้องกล้องกล้อง อ่ะก็พี่ก็พี่ หายแรงมาก สะเทือนใจมาก
อ่ะตากล้องนี้นะอ่ะฟอสตากล้องนี้นะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ครับผม ได้ครับผม
ตรงกลางลูก